เจ็ด
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราพังลำดวนช้างไทยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณนะคะ กล้วยสวยๆจากพี่นุนะคะ ที่ ได้เมตตานะคะ ส่งมาให้กับพวกเราหมู่บ้านชาวเขาพัทยานะคะ ตอนนี้กำลังให้แม่ควานเฟิร์นนะคะกำลังจัดแบ่งให้นะคะ ให้ครบทั้งสิบเก้าเชือกเลยนะคะแบ่งไว้เป็นกองเป็นกองก่อนจะเรียกพ่อควานแม่ควานคุณตาคุณยายนะคะ เข้ามารับนะคะ
เป็นก็สิบแปดเก้าแล้วพี่เนาะ
สิบเก้าจ้ะ
มันกี่กองแล้วอ่ะ
ลิซ่าก็ช่วยด้วยเหรอลูก โอ้โหยางกล้วยแล้วแม่จะซักออกไหม
หนึ่งสองสาม
นับนับนับยัง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
สองสามสี่สิบห้า แปดสิบเก้าครบ
ครบแล้ว
ลิซ่าปลาแบ่งไว้กองนู้นกองนู้น
<laughs> มันจะสับสนเพราะลิซ่านี่แหละ
เอาใหม่ดิ อันหนึ่ง
<laughs>
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าครบขอบคุณค่ะครบแล้วพี่ ขอบคุณมากๆนะคะที่มาเมตตาพวกเราชาว เขาพัทยานะคะ ชื่อเขาด้วยเหรอ ขอให้คุณบุษราคำนะคะ อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ แม่พานก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่มองเห็นนะคะสำหรับ ปางของเรานะคะ ที่จะไม่ค่อยมีใครจะรู้จักนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ คุณพี่บุษราคำนะคะ คุณนุนะคะ ที่เมตตาให้พวกเรานะคะ ตอนนี้แม่ควานก็ กำลังจัดอยู่นะคะ เดี๋ยวควานเลยช่วยแม่ควานจัดก่อนเด้อนะคะ สาวน้อยบุญจันทร์นะคะฉีดแล้วปวดแขน
นี่เราก็จะไหนเลย
<laughs> ปวดแขนขางที่ฉีดซ้ำนั่นแหละไข่ก็บ่ไข่ดอก เอาสองกองลุงเพราะว่าสองเชือกสาวน้อยกับบุญจันทร์นะคะแล้วก็
อืม ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
แล้วก็อันนี้กิมฮงนะคะอันนี้กิมฮงนะคะ
คุณฮงขอบคุณค่ะ
เอาเลยตาสองกองเลยจ้ะ
สองถุงเลยบ่
อันนี้บุญช่วยกับทองล้วนนะคะสองเชือกจ้ะสองกอง นี่ตัวนี้ตาเป็นตาสุกไว้นี่เก๋ๆนี่
เดี๋ยวเพราะว่าเลือกเอาอีก
โอ้ยเอาโหลดคือกันเบิด <laughs> งาม ลูกบักใหญ่บักโตเลย
ไม่โลก
นี่ตัวนี้ก็เป็นคือสีสุกไว้เนาะป่านี่เนาะนี่
สำคัญนั่นแหละ
แต่ว่ามันก็ซ้ำๆกันเลยมึงคะๆกันไป
ไอเดียวกัน
แล้วก็ที่เหลือเราก็ใส่ถุงไว้เนาะป้าเอาไปเอาไปให้เพื่อนเอาไปส่ง
สองมือสามมือสุกแล้วนี่แม่นบ่
จ้ะบ่มไว้จ้ะ
บ่ได้
มองหน้าทำไม ใส่เกินใช่ไหม
มา ห้าวิเลย คนละห้าวิ
เออ
นี่ของควานจอยนะคะ
บริจอย
น้ำมนต์เอื้องคำค่ะสองกองเด้อตา ตาช่วยเอาไปส่งนะคะ วันนี้
เดี๋ยวบริการให้
บริการตาบอกว่าบริการเต็มที่ค่ะ
เนี่ย เอฟ ซี ยังบริการเลยจะไม่บริการ พรรคพวกได้ยังไง
<laughs>
นางเอ้ย ค่ะผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะที่ทำบุญกับช้างค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
จ้ะอันนี้แม่ควานของน้องโมน้องตายนะคะ
ค่ะแม่ฟานค่ะ
เชือกละหนึ่งถุงนะคะ ขอบคุณพี่นุมากๆนะคะ ตอนนี้ควานลี่ก็จะพากับแม่ควานเฟิร์นนะคะ พาไป พาไปส่งค่ะ พาไปส่ง <laughs> วันนี้ฝนตกค่ะ บางท่านก็ยัง
พูดยึดสีไทย
ทำความสะอาดช้างอยู่ยังไม่สะดวกมานะคะ แล้วก็พาไปส่งให้เพื่อนๆเชือกที่เหลือค่ะ บ้านบุญหลายแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บุญหลายหนึ่งถุงน้องใหม่หนึ่งถุง แล้วก็แก้วตาหนึ่งถุงนะคะ
แก้วตา
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่นุคะ
มาช่วยช้างครับ
อันนี้
ยักษ์
ยายคำแก้วกับ น้องแป้งสองถุง เชือกละหนึ่งถุง ค่ะยายคำแก้วค่ะ กับน้องแป้งค่ะ กลับมาที่เดิมค่ะสามถุงสุดท้าย อ่าผู้ใดก็ ยายสีไพรคำวง และก็ ยาย
ยายละมุน
ละมูลสามเชือกนะคะ
ยายละมุนเขามาเอาเลยครับ
คุณพ่อควานอันล่างรถย่างดีค่ะ ล่างรถย่างดีมาล่อใส่กล้วยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณพี่นุมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาให้กับพวกเราหมู่บ้านชาวเขาพัทยานะคะ ได้มีกล้วยสวยๆนะคะ ไว้ให้กับน้องช้างนะคะ ทั้งสิบเก้าเชือกนะคะ
สวยสวยกับใส่รถสวยๆเลย
กล้วยสวยก็ใส่รถสวยๆประสัน <laughs> ล้างรถก่อนก่อนสิมาใส่กล้วยประสัน
รถก่อน รถเพื่อจะกี่ตม
<laughs>